สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับ พระเจ้าแอดอยากจะกรี๊ดเพื่อนๆ ไม่อยากจะแนะนำตัวเองนะแต่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูภาพน้องลิซ่ารัวๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าโบใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะโบนี่ลากแทบจะลากถึงหลังถึงพื้นไปแล้วนะหนึ่งเนี่ยกลัวน้องลิซ่าสะดุดโบตัวเองนะจ๊ะเพราะว่าโบใหญ่มากและยาวเนี่ยยาวจะมารัดหัวใจคนดูของเราได้เลยนั่นเองนะจ๊ะ โอ้โหแล้วแต่ละ act แต่ละภาพนะมีความแซ่บมีความนัวมีความเซ็กซี่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นลุคชุดขาว หรือว่าจะเป็นลุคชุดชมพูนะมีการเปลี่ยนชุดในงานปาร์ตี้ด้วย แล้วคนเด่นคนดังคนนี้นะครับก็คือพี่เดียนาเนี่ยได้มาอยู่ใกล้ชิดติดขอบแก้มของน้องลิซ่าของเราไม่ไหวแล้ว เพราะความร้อนจากความอิจฉาริษยาเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะแต่อิจฉาริษยาในที่นี้คืออิจฉาแบบดีๆนะอยากจะมีแต้มบุญได้ไปร่วมงานก็ยังดีแต่พอดีงานนี้มันเป็นงาน private party นะเพื่อนๆ ซึ่งเท่าที่ภาพปล่อยออกมาใน Twitter ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วย lalisa แล้วก็ #lalisa ของเรานั้น ไม่แพ้กับวันก่อนที่ X เซรีนเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นงานวันเกิดที่โคตรจะแบบน่ารักเซ็กซี่มีน้องหมาด้วย มีอะไรหลายๆอย่างแล้ววิดีโอที่ปล่อยออกมาเหมือนถ่ายแบบปะเนี่ยเอาไปลงปกนิตยสาร Vogue ได้เลยนะ หรือจะเป็น Harper Bazaar ก็ได้เพื่อนๆ อย่างที่แอดบอกว่าถ้าดูจังหวะที่น้องลิซ่าหมุนตัวนั้น โอ๊ย พระเจ้าแต่เสียดายที่คลิปวิดีโอนั้นเงียบมากนะ แต่ความเงียบนี้ก็เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยพลังงานบวกที่อยู่รอบๆตัวน้องลิซ่า แล้วโบใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วอะจริงๆ <laughs> แอดไม่รู้จะพูดยังไงดีตอนนี้คือเห็นภาพแล้วก็กรี๊ดอยู่ที่บ้านนะ จะมี moment ที่น้องลิซ่านะครับเอาเบื้องหลังการแต่งหน้าทาปากการแต่งโบ แล้วเสื้อผ้าของน้องนี่โอ้โหมีโบกี่ชั้นก่อน โบใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เรียกว่าไฮโซโบใหญ่จัดหนักจัดเต็มนะจ๊ะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรนะเพื่อนๆนะ ซึ่งดูจาก reaction ภาพที่น้องลิซ่าเห็นเค้กแล้วนะน้องลิซ่าน่าจะ happy สุดๆ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับแอดเห็นแล้วเนี่ยแอดก็รู้สึกว่าเฮ้ยการมาในครั้งนี้น้องลิซ่าน่าจะ happy จริงๆ ได้เค้กทีเดียว4ก้อนแต่ถ้ากินหมดเนี่ยกลับบ้านไปพุงป่องนะจ๊ะ ไม่ไหวแล้วหนึ่งอะอะไรแบบนี้ ซึ่งต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าอีกครั้งด้วยนะครับ แต่งตัวแบบนี้เนี่ยคล้ายๆสโนไวท์ในร่างของน้องลิซ่าที่มีความเผ็ดความแซ่บเพิ่มขึ้นมาถุงน่องดงถุงน่องแดงโบแดงแต่ชุดขาว แล้วพอเปลี่ยนเป็นชุดชมพูก็จะเป็นชุดกระโปรงยาวไปถึงพื้นเลยนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละชุดนี่ก็ถือว่าฟาดเรียบทั้งงานจ้ะใครก็เอาไม่ลงความ charisma นี้นะครับ ก็ไม่รู้จะฝากอะไรต่อแล้วฝากความสวยของน้องลิซ่าท้ายคลิปกันไปเลยก็แล้วกันนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาดึกกันหน่อยแต่มาดึกแล้วโดนใจไหมจ๊ะ อ่ะแอดกันไปกันก่อนนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ เจอกันใหม่จุ๊บๆคลิปหน้าเด้อ